มีคำถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับ ขี้วัวเนี่ยเราสามารถให้ต้นไม้ได้เลยหรือไม่นะครับ ต้องหมักก่อนไหมต้องแช่ก่อนไหมหรือว่าให้ในปริมาณเยอะๆได้หรือไม่นะครับสำหรับคำถามนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับจากที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ขี้วัวนะครับขี้วัวถือว่าเป็นปุ๋ยคอกหลักเลยนะครับที่หาได้ง่ายมากนะครับหาซื้อในท้องตลาดก็มากมายนะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีฟาร์มวัวมีการเลี้ยงวัวฝูงก็จะหาได้ง่ายๆนะครับ ขี้วัวเนี่ยเป็น แหล่งผลิตปุ๋ยนะครับอินทรีย์หลักเลยนะครับให้กับพืชนะครับแต่ว่า รู้หรือไม่ครับว่าขี้วัวเนี่ย ไม่สามารถใส่ ให้กับพืชได้เลยในปริมาณมากๆนะครับย้ำว่าปริมาณมากๆนะครับหากใส่น้อยใส่ได้นะครับ ท่านปลูกพืชกระถางนะครับท่านซื้อขี้วัวมานะครับสามารถใส่ได้นะครับ1กำมือหรือว่ากำมือนิดๆเนี่ยใส่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใส่ ในปริมาณมากๆเนี่ยจะมีผลเสียกับพืชนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ขี้วัว หรือว่าจะเป็นขี้ไก่เอง ปุ๋ยคอกอื่นๆขี้หมูขี้ค้างคาว ก็ช่างนะครับแต่ขี้ค้างคาวนี่ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้แต่ถ้าเป็นสัตว์อื่นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้แพะพวกเนี้ยจะเหมือนกันนะครับ คือพวกเนี้ยเขาจะมี ก๊าซนะครับปนอยู่ใน ตัวขี้ของเขานะครับเมื่อเขาถูก สะสมกันหมักหมมกันในปริมาณมากๆเนี่ยเขาจะเกิดความร้อนนะครับ หากว่าเราเอาขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอกพวกนี้เอาไปใส่โคนพืชนะครับในปริมาณที่เยอะมากนะครับเยอะมากเมื่อเรารดน้ำไปเนี่ยนะครับ น้ำหรือความชื้นเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับเขาทำให้เขาเกิดการบ่มแก๊สหรือว่าก๊าซในตัวเองนะครับ ถามว่าการบ่มก๊าซเนี่ยเป็นผลเสียกับพืชยังไงครับ กระบวนการในการบ่มเนี่ยทำให้เขาเกิดความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยพืชไม่ชอบนะครับพืชไม่ชอบรากของเขาเนี่ยถ้า ชัยไปเจอความร้อนเนี่ยเขาจะชะงักทันทีเลยนะครับบางกรณีอาจทำให้ตายได้เลยนะครับพืชของเรานะครับถ้าเป็นพืชยืนต้นก็แล้วไปนะครับแต่เป็นพืชกระถางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เสียหายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าจะใส่เลยนะครับผมแนะนำให้ใส่ในปริมาณที่ น้อยนะครับใส่ปริมาณที่น้อยแต่ถ้าหากว่าต้องการใส่ในปริมาณมากๆเช่น แปลงผัก นะครับแปลงผักหรือว่าไม้กระถางที่เราต้องการให้มันโตไวๆนะครับต้องการจะเร่งปุ๋ยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้ขี้วัวเนี่ยผ่านการแช่น้ำสักนิดนึงนะครับอย่างน้อยๆก็สักคืน2คืน นะครับ1เลยนะครับเพื่อล้าง สารปนเปื้อนนะครับ อาจจะมาจากฉี่วัวหรืออะไรที่มันเป็นกรดที่พืชเราไม่ต้องการนะครับ อย่างที่2ก็คือเพื่อ ให้เขาเกิดกระบวนการ หมักหมมเนี่ยหมักแก๊สเนี่ยไปก่อนนะครับ สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วถึงเอามาใช้นะครับ อย่าง ที่สวนผมใช้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นขี้วัวที่ไม่ได้เลี้ยงไส้เดือนนะครับ เอาขี้วัวเปล่าๆไปใส่พืชเนี่ยผมก็จะหมักไว้3คืนนะครับ กระบวนการหมักก็ง่ายมากครับ เอาขี้วัวเทใส่ถังไว้แล้วก็แช่น้ำไว้เฉยๆนะครับ ถ้ามีเวลาก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ พอครบ3วัน3คืนเนี่ยผมก็เปิดน้ำทิ้งนะครับ ขี้วัวก็จะพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้เลย แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับสำหรับบ้านที่อยู่ในโครงการหรือว่าอยู่ในชุมชนที่เป็นชุมชนที่ค่อนข้าง มีประชากรเยอะอาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้หมักในปริมาณเยอะๆนะครับ อาจจะแช่ทีละถังเล็กๆเนี่ยโอเคนะครับ แบบนั้นเป็นไปได้นะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถให้กำลังใจติดตามกันได้นะครับ ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาว หรือว่าถ้าอยากให้กำลังใจนะครับ โดยการซื้อช่วยสนับสนุนสินค้าจากสวนของเรานะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ จากหน้าเพจได้เลยนะครับ เพจสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ แฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ก็มีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากสนับสนุนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ